ครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าหมู่บ้านครับ
หมอเข้าทรง ผีมาเข้าทรงว่าอยู่จุดบริเวณนี้
หมอทรง เพิ่นมาแล้วฮะ
สามถัง
ไม่ใช่ตรงกลางต้นไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยต้นตะแกต้นเนี้ยมันมีมันไม่ตะก่อน เราลงไปแล้วตอนแรกมันไม่มีที่กั้นหรอก มันไม่มีตัวที่กั้นที่มันเนี่ยเขา
ตอนนี้หมอทรงมานะครับ รอ คนที่ เคยบอกว่าน้องต่อไปเข้าฝันเนาะเนี่ย
คนที่จะรู้ว่าเราไม่รู้ เพราะเรารู้อย่างนี้เราจะตอบอย่างนี้
นางยูน เต็นท์สีแดงเนาะ
มันอยู่ในเวิร์ก มันอยู่ในเวิร์ก เด็กมันอยู่ในเวิร์กมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ใจกลางของ หมู่บ้าน ใจกลางของหมู่บ้านที่เข้าออกได้ งงแล้วช่วยเป็นเดือน
ตอนนี้คนทรงที่อยู่บางเลนนะมันเดินทางมา ซึ่งครั้งก่อนถ้าดูในคลิปย้อนหลังของผมก็จะเห็นเพิ่นมานั่งอยู่ริมตลิ่งเนาะ วันนี้นะ มาหาผู้ใหญ่ กำลังคุยกับผู้ใหญ่เสร็จแล้วแหละแต่ว่า คุยกับชาวบ้านอยู่นะ ที่เต็นท์นะสีแดงนี่เอง อ่ะแฟลชปิดละ
ถ้ามันหาเจอจริงถ้าเขาอยู่บริเวณเนี้ยมันไม่มีคนค้นหาไง เข้าใจแบบถ้าหาจริงๆจังๆแบบ รู้ว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไงมันก็จะหากันได้แต่ทีนี้ว่า เรารู้จุดแต่เราไม่มีคนไม่มีคนค้นหาอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเจอน้องถูกไหมอ่า ทีนี้ว่ามันมันมีแต่แบบว่า เจอมีมีผู้ใหญ่อย่างเงี้ยสองสามคนเงี้ยมันไม่สามารถที่จะค้นหาได้ ใช่ไหมล่ะมันไม่มีมันต้องการคน
ปกติก็คือ
ที่จะช่วยเราค้น
นี่ฮะ
ดูหมอหรืออะไรเขาเรียกอะไร ของพี่นี่ก็คือ สัมผัสหรือนั่งอะไร
มาเลยค่ะมาดูเลยค่ะมาเกาะติดเลยค่ะ
ถ้ากรณีหมายถึงว่าถ้าถามงี้นะ ถ้าเราไปเจอใครข้างทางเนี้ยที่ตกได้ร่าง ตกทุกข์เรามีความปัญหาอะไรคือจะช่วยเขาไม่ได้คิดค่าครูอะไร
ไม่ใช่หมายความว่าคือปกติพี่ เอ่อเป็นคนเขาเรียกอะไรเขาเรียก ดูหมอหรือทรงหรือ นั่งสัมผัสที่ที่สัมผัสได้
สัมผัสได้
ที่บอกได้ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณ
เขาพูดถึงพี่อะเวลาพี่สัมผัสได้พี่นั่งหรือพี่ดูหมอหรือพี่เป็นแบบว่าได้สื่ออะไรประมาณนี้
มันจะมีคนมาบอกข้างหู
อ๋อมีคนมาบอกข้างหู
มีคน เหมือนว่าไปพายกระติบ
ก็เหมือนกับมีพายกระซิบสื่อได้ว่าน้องอยู่บริเวณนี้
ใช่ ใช่
ที่จุดตรงนี้
ใช่
อ่า
ที่อยู่บางเลนใช่ไหม
แต่ถ้าไม่มา มันจะมีสี่คนเพราะทีมนี้มันจะมีสี่คนใช่ไหม
ใช่อะ
ชายสามหญิงหนึ่ง
เคยอ่ะ
เอ่อในส่วนตัวก็คือเป็นหมอดูหรือทำอะไรอาชีพ
ก็คือเป็นร่างทรง
ร่างทรงอ่าอยู่บางเลนนะ
นะ เป็นร่างทรง นะ ก็คนที่เคยมาแล้วไม่ออกนาม
ไม่ใช่บางทีอ่ะอ่าบอกเจ้าหน้าที่บอกพื้นที่แล้วบางทีเขาก็ไม่นี่
ร่างทรงของของพี่ปกติใช้ชื่ออะไรยังไง
ผู้หญิงเนี่ย
ร่างพ่อแก่
เอ่อ ร่างทรงพ่อแก่ใช่ไหม อยู่แถวบางเลนเนาะ ก็ทราบข่าวก็เลย มาช่วยกัน ถูกไหม
อันนี้ตามมา
ก็นั่นสิก็คือทราบข่าวก็มาช่วยกันถูกไหม
ใช่
เออ
เขามารอบหนึ่งแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าเออมาจุดตรงนั้นหนูก็ไม่รู้ว่า พี่มาทำอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ซักไม่ได้ถามไงที่ตรงนู้นนะนะ
ก็เป็นคนแรกที่เปิดว่าแม่ตะเคียนนะ
ใช่ใช่
จำได้ใช่ไหมที่มีแม่ตะเคียนอย่าอย่าไปลบหลู่เขานะเขาไม่ยุ่งนะ
ค่ะ
นี่เป็นคนพูดเองก็นี่เป็นคนพูดเองนะพอเขาถามอีกทีก็ไม่ตอบ
ค่ะ
คือเขาไม่ให้พูดแล้วไงคือไม่ตอบนะ เข้าใจยัง พอไม่พอกลับเสร็จพอมาอีกวันหนึ่งประดาน้ำเจอกันไง นั่นคือแม่ตะเคียนนะ
เจอตะเคียนไหม
เขาเจอแบบเขาลงไปในน้ำแล้วมีคนเกาะเขา
ลอยไป ลอยเกาะ
เกาะ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่มีมือเกาะเขาสะบัดไปรอบหนึ่ง ก็ ออกแต่ออกแล้วเขาก็เกาะอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วรอบที่สามเขาก็เกาะเขาก็เลยขึ้น เขาก็เลยถอนกำลังเลยเขามางมกลางคืนประมาณ สี่สามสี่ทุ่มประมาณเนี้ย
ไหนคะ
แล้วก็งมเกือบถึงเที่ยงคืนอ่ะ
แต่ต้องถามพวกคนที่อยู่นะนี่กลับแล้วนะเพราะบอกไว้แล้วว่า
ที่เขา เอารถมารถมา
ถ้าวันนั้นใครใครคุยจะรู้ว่าที่นี่มีแม่ตะเคียนนะอย่าไปลบหลู่เขานะ
เร็วมานี่มาเข้ามาลูก
เขาบอกแล้วแล้วเขาเลยกลับ
แม่ตะเคียนน่ะมีแต่หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ในบริเวณนั้นแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่บริเวณไหนแต่เขาเคยพูดกันว่ามันเคยมีต้นตะเคียนเก่าอยู่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเขาเคยพูดนะ
อยู่ตรงต้นไทรใต้ อยู่ใต้ต้นไทรอ่ะตรงต้นมะพร้าวอ่ะ
อ่ะ อ๋อเขาเคยพูดกันแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองตรงนั้นนะนะ
อ่า
คือวันนี้เนี่ยเท่าที่มีมีเสียงกระซิบบอกก็คืออยู่บริเวณนี้ถูกไหม
อยู่เพราะว่าที่เอ่ยมาเนี่ยข้อหนึ่งหลวงปู่เขาสั่งมาว่า
อ่าฝั่งใช่ไหม
ให้มึงหาทางสามแพร่งประเด็น
ฝั่งค่ะ
อ่าที่บอก
แรก
ฝั่งค่ะ
โอเค
เออ
มีหญ้ากบนิด
หมายความว่าก็คือ คือมีเสียงกระซิบบอกว่าอยู่บริเวณนี้
อยู่บริเวณนี้เขาบอกว่ามีแยกกบ
อยู่ในบ
จุดทางสามแพร่งโอเค
อยู่ในทางสามแพร่งอยู่ในข้างชายถนนที่เราวิ่งไปวิ่งมา
คิดว่าหาต้องเจอใช่ไหม
คิดว่าต้องเจอไหมพี่
คิดว่าต้องเจอไหมมันอยู่ที่คน
ค้นหา
ค้นหา เข้าใจไหม
พี่มันไม่มีคนค้นหาพี่มีสามคนไม่ไหวหรอกพี่จริงๆแล้วพูด
ว่าทีมนี้มีแค่สี่คน
อ่า
อะอย่างนั้นเอ่อคนดูไพ่ผู้ชายอ่ะถูก จำได้ใช่ไหม น้องหนึ่งอ่ะน้องชื่อหนึ่งอ่ะ ที่เขาถ่ายทักมา ผู้หญิงคนหนึ่งทีมนี้มีสี่คนมีผู้ชายด้วยทั้งหมดสี่คนใช่ เป็นทีมเนี้ยที่มา แล้วก็ถอยกลับ
จานเจกับหมอ
อ่า ก็ทายทักมากลับ เพราะว่าเห็นอาจารย์เจเขาอยู่เราก็เลยไม่ยุ่งเรากลับ
แต่มาวันนี้คือ คือทางสามแพร่ง
ทางสามแพร่ง
เด็กจะอยู่แถวนี้
เด็กอยู่แถวนี้อยู่ในบริเวณนี้
บริเวณทางเข้าหมู่บ้านนี้คือทางสามแพร่งใช่ไหมฮะ
ต้องถามคนในพื้นที่ว่าทางสามแพร่งในหมู่บ้านต้องถามคนเขาที่อยู่ที่นี่เขาจะรู้
จากหมู่บ้านทางสามแพร่งใหญ่สุดคือตรงนี้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็มีตรงนี้แล้วก็ศาลศาลาแดงก็คือตรงนี้
อ่า
ไม่มีตรงอื่นแน่นอนค่ะ ถ้าในพื้นที่หมู่หกนะคะถ้าเลยไปมันจะเป็นหมู่ห้าแล้วหมู่หกมันแค่มีละแวกนี้แค่นั้นทางสามแพร่งมีใหญ่แค่นี้ ผ่านกันไปผ่านกันมาผู้คนพ้นพลาดก็คือตรงนี้หนึ่งชาวบ้านต้องไปตลาดสองชาวบ้านก็ต้องเลิกจากทำงานก็ต้องเข้าตรงนี้อยู่ดี อันนี้นะแค่ แค่เราอยู่ตรงนี้มาสามสิบปีเราก็เลย คุ้นเคยก็คือรู้ แล้วถ้าหาไอ้ ตรงอื่นไม่มีอ่ะยังไงก็ไม่มีต้นโพก็มีต้นเนี้ยต้นเดียว
วันนี้ แม่หมอนะ
แต่บอกคำเดียวนะ
มาจากบางเลนนะครับเป็นหมอทรงเนาะ
เที่ยงนี้ไม่เจอแต่เจอตอนนี้แน่นอน
เจอเย็นใช่ไหม แล้ว
เจอเย็นวันนี้นะฮะหมอบอกแล้ว
เจอเย็นวันนี้ใช่ไหมต้องแต่ต้องต้องมีคนค้นหา
ต้องมีคนหาเจอเย็นวันนี้ของวันพฤหัสนะนี่ปู่ไม่รู้นะว่าพฤหัสเออวันพฤหัส
วันนี้วันพฤหัสวันนี้วันพฤหัส
วันนี้วันศุกร์
นะ
ไม่รู้นะ
วันนี้วันศุกร์
พฤหัส
ว่าอะไร
พฤหัสจ้า
วันนี้
เอา
วันนี้มา
ยูทูบเบอร์เป็นยังไง
เอาเลยโอ้วันเออเอาวันพฤหัส
อุ้ย วันนี้วันพฤหัส
อ๋อเขาคิดว่าวันศุกร์
วันที่เก้า
ครับ
วันนี้วันที่เก้าด้วย
เขาบอกว่าถ้าเจอก็เจอเย็นวันนี้วันพฤหัส
อ่ะ เจอเย็นวันนี้ครับ
นะแต่อันนี้ไม่รู้นะอันนี้พูดตามที่เขาพูดเขาพูดมานะ
คนทรงบอกแล้ว ทางสามแพร่งนะครับ
ใช่เราพูดตามเขานะ
ของหมู่บ้านมีหลังคาสีแดงมีต้นไม้
เย็นวันเนี้ย
ต้องการกี่คนว่ามา
ใหญ่นะครับ
นะ
ผู้กองมาเลยผู้กองลองดูเราลองดูช่วยน้องกันสักตั้งหนึ่งผู้กองอ่ามี ยังไงผู้กองเอามาเลยค่ะอ่าได้ช่วยกันหาได้กระจ่างกันสักทีนะคะ
แต่แต่เราอะหาไม่เจอแต่มีหมา
เดี๋ยว
หมาเนี่ยจะเจอ
หมาจะเจอฮะ
นะบอกคำนี้ว่าหมานะตาตีเพราะหมาเขาจมูกดีกว่าคน
นะครับก็นี่ครับวันนี้คนส่งมาจากบางเลนเพิ่นบอกว่าทางสามแพร่งเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านก็เป็นทางสามแพร่งเนาะ
หมาใครก็ได้
อยู่ในบริเวณทางสามแพร่งหลังคาเอ่อหน้าเนี่ยจะมีหลังคาสีแดงนี่ฮะศาลาสีแดงเห็นไหมฮะ มีต้นไม้ใหญ่ก็ต้นโพเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ จะอยู่ในบริเวณนี้เด็กนะครับนี่คนส่งแจ้งมานะสัมผัสถึงพลังงาน นะครับเลยมาบอกทีมผู้ใหญ่นะครับ ให้ช่วยกันค้นหานะ มาแล้วครับ